น้ำพริกกะปิคลุกกับข้าวสวยหุงใหม่นำลงไปผัดพร้อมไข่ใส่เนื้อปลาทูแกะ ปรุงรสเพิ่มนิดหน่อย ตักเสิร์ฟใส่จานพร้อมผักเครื่องเคียงตามชอบ ใครได้ลองต้องร้องว้าว พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก จะน้ำพริกเหลือหรือทำใหม่ก็อร่อยไม่แพ้กันครับ ใครอยากลองของอร่อยก็ตามมา ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของข้าวผัดน้ำพริกกะปิ มีข้าวสวยครับ ไข่ไก่ ปลาทูนึ่งครับ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็แกะเป็นชิ้น เป็นชิ้นอย่างนี้เราไว้จัดจานนะครับไอ้นี้ใส่ในข้าวผัด เราก็บี้บี้เป็นชิ้นเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ น้ำพริกกะปิครับ ใช้เป็นน้ำพริกกะปิตำใหม่หรือน้ำพริกกะปิที่เหลือก็ได้ กระเทียมสับ พริกขี้หนูสดซอยครับ อันนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มครับ ถ้ารสชาติยังไม่ได้ก็ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาครับ ส่วนผักเคียงก็จัดได้ตามชอบเลยนะครับ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยครับ เราจะนำน้ำพริกนะครับ น้ำพริกกะปิคลุกกับข้าวก่อนที่เราจะไปผัดครับ เวลาเราไปผัดแล้วจะง่ายนะครับ ถ้าเราไปคลุกตอนผัดเราใส่ในกระทะนี่อาจจะไม่ทั่วถึงได้ครับ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะครับ ผมก็จะประมาณสัก3 ช้อนนะครับ เมนูนี้เนี่ยเป็นน้ำพริกกะปิเหลืออยู่ก็ได้นะครับ สงสัยต้องมือแล้วครับ ช้อนไม่เข้าท่าครับ มือดีกว่าครับ เราทำน้ำพริกกะปิเหลือนะครับ จะทิ้งก็เสียดายนะครับ นำมาทำเมนูนี้ต่อเลยครับ น้ำพริกกะปิเหลือปลาทูเหลืออย่างเงี้ยครับ มาผัดรวมกันก็ได้รสชาติอีกแบบนึงนะครับ น้ำพริกกะปิก็จะเราก็ถ้าเราตำขึ้นมาใหม่เราก็ตำให้แห้งๆหน่อยนะครับ ครับ ทานเลยก็อร่อยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมผัดกันครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับ กระเทียมหอมก็ไข่ไก่ครับ ไข่ก็ตามชอบเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อย รอไข่เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งครับ พอไข่เซ็ตตัวประมาณนี้ก็จะใส่ข้าวเลยครับ ใส่ข้าวแล้วเราเร่งไฟกลางข้นไปแรงเลยนะครับ ข้าวนี้เราคลุกน้ำพริกปลาทูเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นผัด ยาวๆเลยครับ ผัดให้เม็ดข้าวดีดเม็ดข้าวเด้งเลยครับ เมนูนี้ใครจะไม่ใส่ไข่ก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบนะครับ ผัดจนเม็ดข้าวร่วนนะครับแต่เราชอบแบบร่วนมากนะครับ ถ้าไม่ชอบแบบร่วนนะครับชอบแบบพอดีพอดีก็ผัดไม่ต้องนานมากครับ หอมมากครับ หอมน้ำพริกกะปิ ให้เราชิมรสดูนะครับถ้าเรายังไม่ได้รสชาติที่ต้องการนะครับก็ปรุงเพิ่มได้ครับวันนี้ผมจะใส่น้ำปลานะครับ ใส่น้ำปลาเพิ่ม อยู่ที่น้ำพริกกะปิของเรานะครับถ้าน้ำพริกกะปิเราเค็มนะครับเราก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มมากครับ ใครชอบผงปรุงรสใครชอบน้ำตาลก็ใส่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมใส่แค่น้ำปลาครับ นะครับพอผัดเม็ดข้าวประมาณนี้นะครับผมไม่ชอบแบบแห้งๆมากนะครับ เมนูนี้ต้อง อย่าให้แห้งมากนะครับจะอร่อย ใส่ปลาทูครับ ปลาทูนี่เราทั้งแกะทั้งเป็นชิ้นนะครับ ทั้งนำไปกินเคียงเป็นชิ้นนะครับแกะใส่ลงไปด้วยครับ หอมยั่วยวนมาก ผมจะปิดท้ายที่พริกขี้หนูสวนนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้ชอบเผ็ดนะครับ พริกขี้หนูสวนมันจะกรอบนะครับถ้าเราซอยใส่เนี่ย มันไม่เหมือนกับพริกสดพริกแดงจินดาพริกชี้ฟ้านะครับ เปลือกมันจะเหนียวนะครับ เนี่ยครับพอได้ประมาณนี้นะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ หอมสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ข้าวผัดน้ำพริกกะปิครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหอมหวนชวนรับประทานครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับรสชาติจะเป็นยังไงครับ บอกเลยว่ากลมกล่อมมากครับ ข้าวเนื้อครับ กัดโดนพริกขี้หนูนี่โอ้โหจี๊ดเลยครับ ขออนุญาตเคี้ยวแป๊บหนึ่งครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันได้เลยครับ รับรองความอร่อยเลยครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ